ท่านผู้ฟัง
ท่านผู้อ่านทั้งหลาย ตอนที่สี่นี้ เป็นเล่มที่สิบห้า ก็ยังเป็นวันขึ้นเจ็ดเอ่อเป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก เพราะว่า บันทึกติดต่อกัน สำหรับตอนนี้ก่อนที่จะมาพูด ก็พอดีเสียงโทรทัศน์บอกถึงเรื่องไหลตาย เรื่องไหลตายนี่เป็นการแก้กันขนาดหนัก ทั้งทางราชการบ้างทางหมอดูหมอหมอพยากรณ์บ้าง ก็ยังไม่พ้นเพราะมันเป็นกฎของกรรม รวมความว่าทุกอย่างถ้าเป็นกฎของกรรมก็ต้องปล่อยไปตามกรรม ไม่มีใครสามารถจะห้ามได้ วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องอะไรดี มาคุยกันถึงเรื่องป่าศรีประจันต่อไป เป็นอันว่าในตอนที่สาม ได้พูดถึง การ ได้พูดถึงเรื่องของวันแรมวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก วันนี้ก็มาพูดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของวัดป่าศรีประจัน พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สิบห้าวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เราจะบูชาพระพุทธเจ้ากันที่ไหน เพื่อนทั้งสององค์ก็บอกว่าการบูชาที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้า แต่ว่าเรานึกเห็นเห็นท่านเมื่อไรก็ถึงเมื่อนั้น การเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัท บางท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นพุทธนิมิตบ้างอาจเป็นองค์จริงบ้าง ก็ทั้งนี้ไม่ขอวิจารณ์ ก็ถือว่าถ้าเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้เป็นใช้ได้ จะเป็นภาพเป็นพุทธนิมิตก็ตามภาพเขียนก็ตามภาพปั้นก็ตาม เราถือว่านั่นคือพระพุทธเจ้า เพราะจิตเราไม่ติดที่รูปจิตเราติดที่พระพุทธเจ้าคือธรรมะของพระองค์ ก็ขณะที่นั่งเขียนจะนั่งคุยอยู่นะว่าเราจะนมัสการทำยังไงดีไปวันวิสาขบูชา เราจะเวียนเทียนเราก็ไม่มีเจดีย์ เราจะบูชาพระพุทธรูปก็เราก็ไม่มีแล้วก็บูชานึกถึงพระจะนั่งกันเฉยๆก็ดูท่ากระไรอยู่ คิดว่าเอางี้ดีไหม เราใช้เวลาเราใช้วิชาตุ่มน้ำดีไหม ห้องน้ำในตุ่มของอาตมา สาวองค์ก็บอกว่าแกก็ใช้วิชาตุ่มน้ำก็แล้วกันข้าไม่ต้องข้าไม่ต้องเข้าตุ่มน้ำ ถามว่าเราจะไปไหนกันดีเขาก็เลยบอกว่าทางที่ดีก็คือพระจุลามณี เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งสององค์เขามีความสนใจเรื่องนิพพาน เพราะว่าทั้งสององค์นั้นเขาปรารถนาพุทธสาวก ถ้าจะมาปรารถนาพุทธภูมิ เรื่องนิพพานยังไม่เข้าใจ เขาพูดด้วยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเรื่องนิพพานจริงๆ แล้วการไปไหนได้ก็ไปแค่ยันพรหมไม่ถึงนิพพาน นี่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็นว่าตัดสินใจก็ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปพระจุลามณี สององค์ก็บอกว่าถ้าเราไปที่พระจุลามณีแล้วเราจะเลยไปไหน ก็คุยกันบอกว่าเราก็ไปแค่จุลามณีก็พอ เพราะว่าพระที่พระจุลามณีนั่น ให้เวลาหนึ่งวันของท่านเท่ากับร้อยปีของเรา เราไปช่วงเวลาประเดี๋ยวเดียวมันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วไปที่นั่นก็มีแต่ความสดชื่นมีแต่ความเอิบอิ่มมีความปลาบปลื้มใจ อารมณ์มีแต่อารมณ์เป็นสุขร่างกายเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไป เรื่องร่างกายเราไม่เกี่ยว ถ้าเราอยู่กับมันเราเกี่ยวเราไปจากมันเราไม่เกี่ยว ก็ตกลงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นประเดี๋ยวประมาณสักสามโมงเช้าเราไปกัน ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง บรรดาท่านทั้งหลาย ก็ปรากฏว่ามีเสือลายพาดกรอนสองเสืออาตมาจะไม่เรียกว่าสองตัว ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะเป็นการปรามาสครูบาอาจารย์ สองเสือย่างสามขุมเข้ามา ท่าทางดุดันองอาจมาก ทำท่าคล้ายว่าจะกิน พวกเราทั้งสามคนเห็นเข้าก็นึกในใจว่าเสือมาแล้ว ทุกวันเราเห็นแต่เพียงเสือปลาบ้าง เสือดาวบ้าง แต่วันนี้เจอลายพาดกลอนแล้วก็ยาวมากใหญ่มาก ถ้าแกจะกินเราก็รู้สึกว่าสามคนพออิ่มพอดีพอดี ก็ตั้งทุกคนตั้งใจเลิกพูด ตอนนี้เลิกพูดแล้ว เพราะอะไรวะเพราะว่าทุกคนยังกลัวตายอยู่ไม่ใช่ไม่กลัวตาย ก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมาถ้าเสือทำร้ายเรา เราก็ต้องตาย แต่ความตายของเรามีความหมาย นั่นคือถ้าเราตายเวลานี้เราจะไปอยู่พรหม นี่ผู้พูดผู้เขียนนะคิดอย่างนี้นะอีกสององค์ก็คิดยังไงก็ไม่ทราบ อีกสององค์ดูว่าจะตั้งใจไปนิพพานเลย แต่ว่าผู้เขียนเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็คิดว่าถ้าตายเวลานี้เราอยู่พรหม ทำไมจึงจะไปพรหม ถ้าหากว่าเราจะไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือในเมื่อปรารถนาพุทธภูมิ ก็มีความรู้สึกว่าชั้นดุสิตที่มีนางฟ้ามาก พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นหมื่นๆแล้วก็สวยซะด้วย เรื่องภารกิจความห่วงใยกังวลก็ยังมีอยู่ถ้าไปอยู่พรหมเราอยู่คนเดียว พรหมองค์หนึ่งวิมานหลังหนึ่งมีพรหมองค์เดียวไม่มีบริวารสำหรับบริวารก็มีวิมานคนละหลังไม่อยู่ร่วมกัน เราชอบอารมณ์เป็นสุข เมื่อตัดสินใจแล้วก็จะเริ่มจับอานาปานุสติ พระเสือก็ย่างสามขุมเข้ามา หลับตานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นชัดเจนแจ่มใสมากเห็นตามเดิมท่านอยู่กับลุงพุทธคือมหาพุทธ เห็นท่านแล้วก็ท่านทรงย้ำพระโอษฐ์ก็ชื่นใจคิดว่าเอาละช่างมัน คราวนี้กายเนื้อมันจะตาย แต่กายที่ไม่ใช่กายเนื้อเราจะไปพรหม แล้วเสียงหลวงพุทธก็ถามมาบอกว่าไปแค่พรหมนะพอใจแล้วหรือ ก็กลับก็เรียนท่านบอกว่าในเมื่อมาจากพรหมก็ขอไปพรหม ท่านก็บอกว่าไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ก็บอกว่าผู้หญิงมาก แล้วผู้หญิงที่นั่นก็สวยมากก็เกรงว่ากำลังใจจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไป เดี๋ยวกังวลจะมีมากก็ขอไปอยู่พรหมไปอยู่คนเดียวท่านก็บอกตามใจ นั่งทำสมาธิไปจิตใจจับที่ภาพพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ไม่เยอะไม่ไปไหน ก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารของเสือเวลานี้ก็ช่างหัวมันไม่สนใจแล้ว แล้วก็ประกอบกับความรู้สึกว่าคิดว่าดี ถ้าตายเวลานี้ดี เราอยู่กับพระพุทธเจ้ายังไงยังไงเราก็ไม่ลงนรก จิตใจชุ่มชื่น ต่างคนต่างทำสมาธิกันปุ๊บอีกสององค์เขานึกยังไงอาตมาไม่ทราบ สักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กิน ก็ลืมตาขึ้นมาดูเสือนั่งข้างหน้าเฉยๆนั่งมองคนนั้นนั่งมองคนนี้ เมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามเสือว่านี่ทำไมแกจึงไม่กินฉันล่ะ เสือขยับหนวดขยับปาก แต่ไม่ใช่แยกเขี้ยวไม่ใช่ขยับเขี้ยว เสือขยับหนวดขยับปากก็บอกว่าเสือสองตัวนี่ไม่กินโว้ย เสือสองตัวนี่อยากจะมารู้ว่าลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ป่าศรีประจันน่ะมันจะมีกำลังใจขนาดไหน มันจะมีความกล้าและมีความกลัวการผิดตัดสินใจผิดและตัดสินใจถูก เสียงเสือตัวที่พูดตัวแรกเสียงเหมือนพ่อปานชัด เสือพูดภาษาคน แล้วเสือที่สองก็พูดเบาๆเหมือนเสียงหลวงพ่อจง ท่านบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้นะถูกต้องทุกองค์ สององค์นั้นตัดสินใจเพื่อนิพพานตรงเขาเป็นพุทธสาวกพุทธภูมิเออเป็นพุทธสาวก ปรารถนาสาวกภูมิถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้ ตรงนี้ปรารถนาพรหมก็ดีเพราะปรารถนาพุทธภูมิตั้งใจไปพรหม ลงความว่าทุกองค์ตัดสินใจถูก ความกลัวย่อมมีแก่คนทุกคนบุคคลใดถ้ายังไม่เป็นอรหันต์ก็ตาม ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า ยังไม่ใช่มาชาช้างอาชามาอาชาใน หรือไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิต้องกลัว แต่การกลัวของพวกคุณทั้งหมดถูกต้องเป็นการกลัวที่ถูกคือกลัวเสือจะกิน แต่ก็ไม่กลัวในการที่จะไปเป็นพรหมปณิพาน หลังจากนั้นเสือทั้งสองเสือค่อยๆคลายตัวเป็นหลวงพ่อปานกันพ่อจงไป ในเมื่อเกิดกลายเป็นหลวงพ่อทั้งสองก็กราบลุกขึ้นกราบท่านด้วยความเคารพอิ่มใจชื่นใจน้ำตาไหล ท่านถามว่าดีใจหรือบอกดีใจครับ ถามก็ถามว่าหลวงพ่อเป็นเสือได้ยังไง ท่านบอกว่ามันเรื่องของฉันน่ะ ฉันจะเป็นเสือฉันจะเป็นแมวฉันจะเป็นอะไรก็เรื่องของฉันไม่ต้องถาม พวกเธอทำตามคำสั่งได้ดีที่สุด แล้วการกระทำของพวกเธอทั้งหมดเนี่ยมันไม่พ้นสายตาของฉัน ก็ถามว่าหลวงพ่อส่งตาทิพย์มาดูหรือ ท่านก็เลยบอกว่างานของฉันมากไม่มีเวลาจะดูพวกเธอแต่ว่าเทวดาเขารายงาน เทวดารายงานทุกอิริยาบถที่เธอทำเธอจะนั่งทางไหนจะนอนท่าไหนเขาบอกหมด ก็รวมความว่าไม่พ้นสายตาของท่านพระเทวดาบอก ท่านก็เลยบอกว่าวันวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ทุกองค์ก็ตั้งใจไปพระจุฬามณีเจดีย์สถานก็แล้วกัน ไปตั้งใจที่ฐานว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้อรุณจึงจะลง ถ้าตัดสินใจงั้นพอได้อรุณปั๊บจิตมันจะเคลื่อนลงทันที เมื่อท่านสอนแบบนั้นแล้วท่านก็หายไปเขากราบตามหลังท่านไม่รู้ท่านไปยังไง ร่องรอยก็ไม่มีเงาก็ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ว่าหายไปไหน เมื่อหลวงพ่อทั้งสองหายไปพวกเราก็ดีใจคิดว่าโอ้โหเสือใหญ่นี่จำไว้เลย เมื่อเสือใหญ่เสือลายพ่ายกลอนแบบนี้ แต่ว่าเข้ามาขนไม่พองแสดงว่าเสือไม่จริงเป็นเสือปลอม เป็นนั้นว่าเป็นนั้นว่าท่านสอนแนะนำให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถานเราก็ไปกัน ก็ตัดสินใจว่าเราไปกันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องตั้งท่า คำว่าเดี๋ยวนี้ปั๊บก็ปรากฏว่าถึงจุฬามณีเจดีย์สถาน เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมไหมท่านผู้ฟัง และท่านผู้อ่าน เอางี้ก็แล้วกันนะ อธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ทำให้ครบถ้วนแล้วก็จะไม่มีอะไรสงสัย ไม่มีอะไรตำหนิและไม่มีอะไรจะชมจะเป็นอุเบกขาญาณได้ ก็รวมความว่าขึ้นมาถึงจุฬามณีเจดีย์สถานสิ่งที่พบ ก็คือ อาจจะเป็นพระพุทธเจ้าเนรมิตก็ได้ หรือพระพุทธเจ้าองค์จริงก็ได้ ใครก็ไม่รู้ แต่ที่เห็นว่าเห็นว่าเป็นพระเจ้าองค์จริงสวยงามอารามมากมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ทรงแสดงว่าธรรมเทศนาไพเราะมากจับใจชื่นใจ การแสดงพระธรรมเทศนาของพระเจ้าลีลาไม่มาก สำนวนไม่มากท่านเทศชัดๆเทศตรงๆ เทศให้เข้าใจเรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้าของใครก็ตามไม่มีการทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชอบใจจริงๆอยู่คำหนึ่งชอบมากเทศทั้งกันนะชอบมากอยู่คำหนึ่ง ว่าเวลานี้ท่านทั้งหลาย ท่านที่ตายจากความเป็นคน มาเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดี ร่างกายของทุกท่านไม่มีทุกข์มีแต่ความสุข หรือว่าท่านทั้งหลายที่ยังไม่ตายจากความเป็นคน แต่เวลานี้ท่านละร่างกายประกอบด้วยขันธ์ห้า ใช้อธิสมานกายขึ้นมานั่งอยู่ที่นี่ ร่างกายอันนี้ของท่านก็ไม่มีทุกข์อย่างขันธ์ห้าธรรมดา เป็นร่างกายที่มีความสุขฉะนั้นขอทุกคนจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าเราจะอยู่กับโลกตลอดกาลตลอดสมัย แต่ยังจงอย่าตัดสินใจตายก่อนอายุไข และตามกาลเวลา ถ้าเวลายังมีอยู่เพียงใดตัดสินใจทำลายกิเลสให้พ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสักกายทิฏฐิ ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ทำอารมณ์ใจวางเฉยในร่างกายมันจะแก่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของมัน มันจะป่วยก็เป็นหน้าที่ของมันเพราะกฎของกรรม มันจะตายก็เป็นหน้าที่ของมันถ้าร่างกายมันตายอะไรที่ไปของเราคือนิพพาน ถ้ากำลังใจยังไม่ถึงนิพพานเราก็มาค้างสวรรค์หรือค้างพรหมโลกเท่านี้เราก็มีความสุข แล้วก็ท่านเทศเยอะ นั่งฟังกันตั้งแต่เวลาสี่โมงเช้าถึงยี่สิบถึงเวลาหกนาฬิกา ก็รู้สึกว่าไม่นาน หลังจากนั้นร่างกายก็กลับลงมาเป็นวันแรมค่ำหนึ่งค่ำเดือนหก พอกลับลงมาแล้วคราวนี้ไม่ทันจะถือบาตร ปรากฏว่าเทวดานางฟ้าซึ่งเป็นภูมิเทวดาบ้างลุกเทวดาบ้างอากาศเทวดานางฟ้าบ้าง ท่านนั่งกันเป็นแถวอยู่แล้ว พร้อมในการใส่บาตร แต่ว่าการใส่บาตรของท่านเองแปลก จะกี่องค์ก็ตามปริมาณอาหารเท่าเดิม ถ้าท่านมาองค์เดียว การใส่บาตรก็มีปริมาณอาหารเท่านั้น มาหลายองค์ต่างคนต่างใส่ปริมาณอาหารเท่าเดิมคืออิ่มพอดี กินอิ่มได้มีความชุ่มชื่นแม้แต่น้ำก็ไม่ค่อยอยากความกระหายไม่มีชุ่มชื่นมากอารมณ์มีความสุข ขอโทษไอ ในเมื่ออารมณ์มีความสุขมันก็มีความสบายทั้งทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าท่านทั้งหลาย การเกิดขึ้นมาแล้วความแก่ความเจ็บความตายมีเป็นของธรรมดาท่านใส่บาตรแล้วต่างคนต่างก็ไป เป็นว่าการไม่ได้นอนทั้งสองคืน ติดต่อกันอากาศอาการทางร่างกายประสาทมันก็เครียด ถึงเวลาประมาณสี่โมงเช้า ตอนนั้นผู้เขียนปวดศีรษะมาก มันปวดมากผิดปกติปวดจีถึงก็ต้องนอนนั่งไม่ได้ นึกในใจว่าทุกขเวทนาจงมีกับร่างกายอย่างเดียว จงอย่ามีกับใจของเราถ้าใจไม่เกาะร่างกายมันก็ต้องมีแต่เราไม่สนใจมัน มันเจ็บก็เชิญเจ็บ มันปวดก็ทนปวด มันจะเจ็บจะปวดไปไม่นานนักไม่ช้าร่างกายนี้ก็พัง ในเมื่อร่างกายนี้มันพังมันก็ไปไหนก็ไม่มีใครเขาต้องการร่างกายที่พังแล้ว ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ยังดีกว่าร่างกายที่เน่า ไม่ช้าเรากับร่างกายจะแยกกันจุดที่เราจะไปนั่นคือพรหม พอคิดเพียงเท่านี้ก็เห็นภาพองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสมากกับหลวงพุธ ท่านมาหน้าตักประมาณแปดศอกเศษ สวยสดงามมีฉัพพรรณรังสีรัศมีอุปการทรงแย้มพระโอษฐ์ เมื่อประเดี๋ยวท่านก็หายไปแต่ใจยังนึกถึงภาพอยู่ใจยังจับภาพอยู่ พอสักครู่เดียวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องผู้หญิงพูด เป็นเด็กผู้หญิง ยืนอยู่บนยอดไม้เรียกว่าหลวงพี่หลวงพี่หนูอยู่ที่นี่ แหงนหน้าขึ้นไปก็ปรากฏว่าเป็นน้องสาวคนเล็ก เธอตายตั้งแต่อายุสี่ปี เมื่อเธอคลอดออกมาแล้วรู้สึกว่าขณะที่ทรงตัวได้เธอไม่ยอมนอนกับแม่ นอนกับผู้เขียน ตั้งแต่ตัวเล็กๆจะไปไหนก็ต้องอุ้มไปด้วยไปโรงเรียนก็ต้องเอาไปด้วย แต่สิ่งที่เธอเคร่งครัดทุกอย่างถ้าแม่สั่งจำได้ดีมาก และปฏิบัติได้ดีถ้าพี่ปฏิบัติพลาดน้องจะเตือน ว่าแม่สอนอย่างนี้นะพี่นะแม่ไม่พูดอย่างนี้ แม่ไม่ทำอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นน้องสาวที่ดีมาก แต่ว่าเธอต้องมาตายเมื่ออายุสี่ปี เมื่อหลังจากเธอตายไปแล้ววันนั้นก็หลายปี หลายปีมาไม่พบเธอ เธอบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ปวดศีรษะมากหรือ ไงก็ไปเห็นข้าวกระเบอน้องพี่ปวดมาก เธอชื่ออุบล ก็เธอก็บอกว่าประเดี๋ยวพ่อจะมา ถามว่าพ่อไหนเธอก็บอกพ่อพระอินทร์ พ่อพระอินทร์ท่านจะมารักษาให้ ถ้าถามว่าหนูเวลานี้อยู่ที่ไหนเธอก็บอกอยู่ชั้นปรนิมิตวสวัสดี ก็ถามว่าบุญอะไรที่อยู่ชั้นปรนิมิตวสวัสดีเธอก็บอกว่าที่แม่สอนกรรมฐานว่าพุทโธ หนูทำกรรมฐานได้ดีเป็นฌานสี่ แต่ว่าเวลาที่จะตายเวลานั้นพี่ไม่อยู่ไปข้างนอกบ้าน น้องป่วยหนักมีการอยากน้ำและร้อนภายในมากเรียกหาพี่ไม่พบจิตก็เลยวุ่นวายไปหน่อย คิดถึงพี่ ทั้งทั้งที่ในอากาศก็มีเทวดามีนางฟ้ามากมาชวนให้ไปอยู่ ในที่สุดคอยพี่ไม่ไหวก็ต้องไปแต่ไปชั้นปรินิมิตวสวัสดีเพราะว่าตายนอกฌานไม่ได้เข้าฌานตาย เป็นกำลังเสกของฌานสี่ พอเธอพูดเท่านั้นก็ปรากฏว่าท้าวโกสีคือพระอินทร์ที่เข้ามา พอท่านมาถึงท่านก็มาในรูปเต็มอัตราเขียวป๋อไปเลย มาถึงเต็มที่มีรองเท้าก็สวยเครื่องแต่งกายก็สวย อีกสององค์ลุกขึ้นทำท่าจะกราบ ท่านก็ยกมือห้าม ว่าพระคุณเจ้าอย่ากราบผมเลยครับ อีกสององค์ก็บอกว่าอาตมาทั้งสององค์ยังไม่เป็นพระโสดาบัน แต่ว่าท้าวโกสีเวลานี้เป็นพระโสดาบันขึ้นไปนานแล้วอาจจะเป็นพระอริยเจ้าบางสงก็ไหวได้แต่บอกไม่ควรขอรับ ร่างกายของท่านเป็นพระไม่ได้ใจยังเป็นพระไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่คนถือศักดิ์ศรีของพระเหลืองเข้าไว้ก่อน และรักษาฌานสมาบัติวิปัสสนาญาณที่พึงทำได้อย่างนี้ใช้ได้วันนี้ผมจะมารักษารักษาลูกชายผม เธอปวดที่ศีรษะมาก พระทั้งสององค์ก็ถามว่าเป็นโรคอะไรท่านบอกว่าไม่ต้องถาม เป็นกฎของกรรมว่าลูกชายคนนี้เป็นนักรบทุกชาติ ขึ้นชื่อว่าการรบจะมีการเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน กรรมทั้งหลายเหล่านั้นถึงแม้ว่าเราจะมีบุญมากเท่าไรก็ตามมันก็ตามทันมันก็มาเบียดเบียน ในที่สุดท่านก็มาใกล้ๆก็บอกว่าคุณขออภัยนะครับ ท่านก็เอามือมาที่ศีรษะสองมือทำเหมือนกับกอบของทิ้ง กอบไปครั้งหนึ่งแล้วก็วางทิ้ง กอบครั้งหนึ่งก็ทิ้งกอบครั้งหนึ่งไปทิ้งมันเบาไปเยอะ อีกครั้งทิ้งเบาเยอะอีกครั้งทิ้งหายเลย ท่านก็เลยบอกคาถาให้ว่าคาถาบทนี้มีคาถาอยู่สี่คำ ถ้าคุณจะรักษากันจะเป็นโรคอะไรก็ตามทั้งสามองค์เนี่ย การอยู่ในป่าของคุณจะไม่อยู่ในป่าเฉพาะคราวนี้คราวเดียว ต่อไปการธุดงค์จะมีเรื่อยทุกปีจนกว่าจะครบสิบปี ถ้าจะเป็นอะไรขึ้นมาจะปวดที่ศีรษะปวดท้องปวดอะไรก็ตามใช้คาถาสี่คำแล้วกอบแบบผมทำนี่ แล้วก็เวลาจะทำนึกถึงผมผมจะมาช่วย แค่กรอบที่สามครั้งจะหายทันที ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านคาถานั้นลืม คาถาสี่คำนั้นลืมจริงๆเพราะท่านบอกว่าถ้าจะทำให้คนอื่นต้องยกครูหนึ่งสลึง ถ้าทำกันเองระหว่างพระก็ไม่ต้องยกครู แต่ที่ต้องลืมก็เพราะอะไรเพราะว่าต่อมาชาวบ้านปวดที่ศีรษะบ้างเป็นโรคอะไรบ้างก็ให้กอบ กอบให้ก็หายทันทีแต่สลึง บางคนก็ให้บางคนไม่ให้แต่คนไหนไม่ให้คนกอบป่วยตามนั้น โดนคนโกงเขาสามครั้งเลยบอกสลาเลิกคาถาบทนี้ไม่ใช้กัน เพราะไอ้คนเลวๆมันมีมาก แต่ความจริงถ้าคาถาบทนี้ถ้ามีอยู่เวลานี้นะอาตมาก็คงไม่ป่วยเท่านี้ แล้วท่านทั้งหลายที่ป่วยๆก็คงจะมีมีประโยชน์มากคงจะหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไหลคงจะไม่เกิดและเกิดก็หาย แต่ที่พินาศเทียนใดที่คาถาของพระอินทร์นั้นให้ไว้ แล้วก็หายไปแล้วไม่กล้าขอท่านใหม่เพราะเรื่องกฎของกรรม ต่อมาเมื่อหายจากโรคแล้วท่านก็แนะนำต่างๆแนะนำถึงวิธีลีลาการปฏิบัติท่านก็เรียกประชุมเทวดา มีทั้งภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดา เพราะว่าพระทั้งองค์นี้ลูกชายฉันนะ ถ้าจะไปที่ไหนก็ตามให้ตามมารักขาในเขตของตัว ถ้าท่านจะไปพ้นเขตให้แจ้งเทวดาในเขตนั้นตามรักขาต่อไปอย่าให้มีอันตรายนะ ถ้าลูกของฉันมีอันตรายเมื่อไรพวกเธอมีโทษหนัก และอีกสององค์นี่เหมือนกันในฐานะที่ท่านเป็นเพื่อนกันเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามสมควร ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระอริยเจ้าจะเป็นปุถุชน ก็ถือว่าเป็นปุถุชนเพื่อทำลายเป็นบุคคลผู้ทำลายหวังทำลายกิเลส ให้เป็นสมุจเฉทประหาร ถึงแม้ว่ายังมีความดีไม่ครบถ้วนแต่ความดีก็ยังมีอยู่ทุกวันเพิ่มพูนทุกวันต้องรักษาไว้ อย่าให้มีอันตรายไม่ได้ต้องรักษาเช่นเดียวกับลูกชายของฉัน ท่านกล่าวแล้วท่านก็ไป เมื่อไปแล้วพวกเราก็มานั่งอยู่มันก็มีความสุขคิดว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเราอยู่กันมาเกือบสิบวัน อยากจะย้าย ก็คิดว่าจะย้ายไปทางไหนดี พอคิดว่าจะย้ายไปทางไหนดีก็ปรากฏมีคนแก่คนหนึ่ง แก่อายุประมาณทั้งหกสิบปีท่านเดินทางมาเป็นคนป่าท่าทางคนป่าชัดๆมีมีดเหน็บขัดหลัง มีย่าม ใส่อะไรบ้างก็ไม่ทราบในย่าม ปรากฏท่านเดินมาแต่เห็นเข้าท่านก็เข้ามานั่งนั่งยกมือไหว้ พอถึงท่านก็ถามแล้วบอกว่าท่านทั้งสามองค์อยากจะย้ายที่ใช่ไหมครับ ถามว่าทำไมโยมจึงรู้ โยมแก่ก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ผมจะรู้เพราะอะไรไม่ใช่หน้าที่ของท่าน อาแต่เพียงเรียกว่าท่านอยากจะย้ายใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ ท่านก็บอกว่าถ้าจะย้ายท่านก็ย้ายไปฝั่งทิศตะวันตกของอำเภอศรีประจัน ด้านโน้นมีดินแดนที่มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่ง นั่นคือดอนเจดีย์เจดีย์ที่พระนเรศวรมหาราช บรรจุเครื่องกษัตริย์ ที่มหาอุปราชแต่งตัวเวลานั้นทั้งของเงาทั้งมีด อะไรก็ตามทั้งหมดเครื่องแต่งกายทั้งหมดมาฝังไว้ที่นั่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝังไว้ฝังไว้เป็นการทำลายพม่ายับยั้งพม่า เรียกว่าเหยียบย่ำพม่าก็เลยกัน ไม่ให้พม่าโง่ขึ้นอีก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพม่าโกงไทยมามาก แล้วก็การกระทำเขานั้นก็มีพระอรหันต์หลายองค์ร่วมทำเป็นคำพยากรณ์พระอรหันต์ด้วยเป็นคำสาปของบรรดาพระคณาจารย์ทั้งหลายด้วย ว่าต่อไปพม่าจะมีแต่ความย่อยยับ แต่ก่อนที่พม่าจะย่อยยับมันก็จะทำลายประเทศไทยอีกสองสามวาระ ในที่สุดเมืองหลวงประเทศไทยก็ต้องย้ายไปอยู่ที่บางกอก แล้วก็สถานที่ตรงนี้จะกษัตริย์ที่บางกอกคือที่กรุงเทพ ก็จะมาสร้างให้เกิดมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นสวยสดงามสร้างเพิ่มเติมได้แก่รัชกาลที่หก ธรรมยากรตามนั้นโยมแก่พูดให้ฟัง ถามโยมแก่ว่าโยมอยู่ในที่นั้นหรือท่านบอกว่าผมอยู่ครับ ผมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเวลาที่เขาจะทำเขาบวงสรวงแล้วเขาก็เชิญเทวดา แล้วถามว่าในเมื่อเขาเชิญเทวดาโยมทำไมจึงรู้ท่านก็บอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์เทวดาใหญ่ ถามว่าท่านเป็นใครก็พอดีหมดเวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า วันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี